รางวัลนักแสดงชายยอดนิยมที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้
สู้ๆนะครับสวัสดีครับ ดารา ไม่ได้ยินเหรอครับ
หัสวีภัคพงษ์
ได้ยินยังได้ยินยัง
จริงๆแล้วคุณไม่อยากให้ผมตาย
You hear me guys?
เพราะคุณยังรักผมอยู่
สู้ๆนะ
ใช่ไหมคุณดา
ครับผม
มิก ทองระยะ
Hi guys, what event is this? Is a คมชัดลึก Award fourteen. Uh, good luck. Yeah, Jeff. Hello guys. Hello, hello, hello. ตื่นเต้น
แม่มองใจตัวลูกแม่
ใช่ครับผมเรามาลุ้นว่าใครจะได้ ได้ยินแล้วใช่ไหมโอเค ตอนนี้มีใครรออยู่ที่ฮาร์ดร็อกคาเฟ่ไหมครับ <laughs> กำลังไปนะครับผมรอสักครู่ทำอะไรกันอยู่รอรับรางวัล เอ่อ เป็นผู้เชิญรางวัลครับ
ละครชื่อเรื่องผู้แทน
ขอกำลังใจหน่อย ขอ
ผมหลงรักผู้หญิงในภาพเนี้ย
ขอกำลังใจ <laughs> ให้เจฟใช่ไหม
ตั้งแต่ยังไม่เคยเจอหน้า
Fighting Jeff.
เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข
But is very close to yeah.
อิสระเลวบ้านเมืองกำลัง
จะออกแล้วครับไปสิง Facebook. Did you have fun? Of course. Hi, guys.
ค่ะนี่คือรายชื่อผู้เข้าชิงนะคะ
สู้ๆนะ Whisper.
เดายากมากๆนะครับ เอาใจช่วยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
Yeah.
ค่ะ
ขอเรียนเชิญดรสมโชคเดชะ ประธานกรรมการ บริหารบริษัท
Yeah, it's very, very close.
ออสออยจำกัดเป็นผู้มอบรางวัลและมอบช่อดอกไม้นะครับ
ค่ะแล้วก็ขอเชิญ
Yeah, have fun, guys.
คุณกันกันการทิวสุวรรณนะคะจากนักแสดงจากซีรีส์ไฟซีรีส์นะคะเป็นผู้มอบ
Have fun. รอทะลุความมืดขนาดนี้
รางวัลค่ะและ
Okay, guys,
ขอเรียนเชิญคุณเวยเวยฉันทิกาแซ่แจ๋วนะคะศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปวงโมนาสังกัด
I'm gonna go.
เอ็ม จี Entertainment เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะและตอนนี้นะคะ ผลโหวตอยู่ในมือของดาด้าและของเรียบร้อย และสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงนำชายยอดนิยมได้แก่ ยินดีด้วยค่ะกับพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรค่ะ เชิญขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะน้องพีพี
น้องพีพีติดธุระนะครับเดี๋ยวบิวกิ้นรับแทนนะครับ
ติดธุระ บิวกิ้นขึ้นมารับแทนนะคะ
แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ
ค่ะ
หรือว่ายังไงหรือว่าให้เขาอยู่นี่แล้วเดินออกจากตรงนี้ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่อย่างนี้อยู่แล้วไง
เชิญบิวกิ้นกล่าวอะไรสักเล็กน้อยแทนพีพีสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนพีพีมารับแทนนะครับวันนี้พีพีติดภารกิจ ของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับผม ก็ อยากมามากๆแต่ว่ามาไม่ได้นะครับก็ ขออนุญาตขอบคุณ งานคมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่โหวตให้พีพีนะครับจนได้รับรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณพี่บอส พี่ยงขอบคุณ ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองครับก็ ผมว่าพีพีคงดีใจแล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้รับรางวัลแล้วก็อยากให้พีพีมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
กราบขอบคุณดรสมโชคเดชะน้องกันกันแล้วก็เบยเบยด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
มากันที่รางวัลต่อไปครับคุณดาครับ
ใช่
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ค่ะ
สิบเจ็ด ประเภท Popular Vote นะครับสาขานักแสดงหญิงยอดนิยมผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ มุกมุกดานรินทร์รักษ์
หลังจากที่คุณบอกรักฉันแล้ว มันทำให้ฉันตื่นเต้นมากเลยฉันอยากจะทำให้คุณหัวหมุนตามหาฉันรู้สึกทรมานเพราะฉันต่อไปเนี้ยคุณไม่ต้องตามหาฉันอีกเพราะว่าฉันไม่ชอบอะไรที่มันไม่ท้าทายอีกแล้ว
อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
นายอยากฆ่าฉัน เพราะแค้นที่ฉันกีดกันไม่ให้คบชีวิต คงเกลียดฉันมากสินะ ที่ฉันทำลายแผนกระโจนลงถังข้าวสารของนาย เลยคิดเอาคืนฉันด้วยวิธีโง่ๆแบบนี้นายมันสิ้นคิด
ใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์
พี่ขอไปอยู่กับเพชรด้วยนะ
พี่น่าปล่อย
พี่เป็นคนขับรถก็ได้อะ พี่พี่รักเพชรมากเลยพี่ให้เพชรได้ทุกอย่างเลยนะจริงๆจริงๆ
มิวสิกแพรวาสุธรรมพงษ์
เนี่ยเบลเพื่อนสนิทที่ชอบทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเราเป็นแฟนกัน
เดือแส
เอาก็กูถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนเพื่อนที่
เบลล่าราณีแคมเปญ
เอียมอะไรวะ
งูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะ
กี่ตัว
สาม
สามตัวเลยเหรอวะ
สามสิบ
ค่ะ นี่คือรายชื่อผู้เข้าชิงนะคะ
ขอเรียนเชิญคุณอัมภัยรัตน์เตชะภูวทัศน์ผู้บริหารบริษัทอมโดกรุ๊ปจำกัดเป็นผู้มอบรางวัลและช่อดอกไม้ครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณเจฟวรกมลซาเตอร์ค่ะศิลปินสังกัด Talented Artist Project Whopper นะคะ เป็นผู้เชิญรางวัลค่ะ และขอเรียนเชิญคุณซาร่าวริศรา อาจมนตรีค่ะ เป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
ลุ้นกันครับ นักแสดงหญิงยอดนิยม รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเจ็ด ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่ มิวสิกแพรวาสุธรรมพงศ์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
น้องมิวสิกนะครับ
ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอภัยรัตน์นะคะ คุณเจฟและคุณซาร่าด้วยนะคะ
ขอเรียนเชิญกล่าวความรู้สึกเลยครับ
สวัสดีค่ะ
Let's go to Hard Rock Hotel.
คือแบบตามติดซูเปอร์สตาร์มาก อยากวิ่งงานไง
โอเค เดี๋ยวเสื้อของเราแล้วเราไปเลย โอเค อันนี้นะ Hey guys, let's go to Hard Rock Hotel.
คาร์ล็อก คาเฟ่
Hard Rock Cafe โอเค นะครับผมถ้าใครรออยู่ตรงนั้นก็กำลังไปนะครับทุกคนรอแป๊บนึง อุ้ยใคร
ขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขึ้นนี่เลย
ประเภท Popular Vote สาขาละครซีรีส์ไทย
เฮ้ยมันมีข้าวอ่ะเต็งเอาข้าวปะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน ถือให้ที
เท่านี้แล้วกันนะครับผมทุกคน
ถือ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ Hard Rock Cafe ครับบ๊ายบาย